ตอนแรกจะพักแต่คู่เมื่อกี้แล้วพี่มัด แล้วบอกพี่ต้นเป่าไปก่อนผมยังไม่ได้ข้าวกินเลย ฮะ ไม่ไป อ๋อไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอพี่มัดแป๊บนึงครับ ครับผมครับพี่มัด ครับ ครับ สร้างแลนด์มาร์คอีกแล้ว
พรุ่งนี้ที่นี่ทุ่มหนึ่งนะต้น
ครับพี่
หนีไปเองแล้วสุดริมเส้นมาถึงแล้วยิงลูกนี้ยังติดครับผู้สาวตูโอ้โหแล้วเตะทิ้งเลยครับ โอ้โหเกือบได้ประตูเพิ่มอีกแล้วทางด้านสีขาวครับ หลุดมากลางประตูเลยครับทางด้านซานูโก้ครับ ซานูโก้มาแบมบ้าครับมาซานูโก้แล้วให้อาบัตครับ โรเจอร์ ดีดคืนมาซานูโก้สองคนดีดคืนกับเพื่อนเลยดีกว่าครับ เราให้ลูกนี้เกือบขาดนะทางด้านโรเจอร์ มีการปรับเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยครับทางด้าน ประดู่ครับเอาด้านเนี่ยท็อปเนี่ยออกไปครับ บัฟ ให้มาจานเจ ยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้เลยครับ โดนข้างหน้านี่เพส ขึ้นมาสูงเลยครับทางด้านสิงห์ขาว เอาได้ครับโจ เลือกโยนไปข้างหน้าก็เข้ามือผู้สาประตูครับ แล้วส่งกลับมาแล้วเล่นเร็วเลยนะหน้าสิงห์ขาว มาแบบบ้าบังครับลูกนี้แล้วจะไปไม่ผ่านด้านโจครับ คืนมาตั้งเล็กดีดให้เพื่อนอีกทีหนึ่งแล้วจะไปได้ด้วยครับแต่สุดท้ายเนี่ยเพื่อนไม่รู้ครับ ขอมาตรงกลางซานุโก้คืนให้โรเจอร์ แบบ อาบาดให้มาโรเจอร์อีกทีหนึ่งแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ ผู้มีโอกาสได้ตั้งยิงระยะเนี่ย ค่อนข้างไกลครับไม่มีใครประกบเลยนี่ต้องระวังครับ ให้สองง่ายๆครับไปเรื่อยๆนี่เสียประตูได้นะครับ เปิดข้ามมายังติดด้านอาบัตโอ้โหแล้วขึ้นมา 3-4 คนเลยนะสีขาวครับอาบัตปาดไปตรงกลางไม่ขาดนะลูกนี้ จังหวะจะไปเข้าตรงกลางเนี่ยแปโดนไม่เต็มเท้าครับ ต้องตั้งบอลให้นิ่งครับแล้วก็ เริ่มเกมเขี่ยได้ครับเขี่ยที่ต้องผู้เล่นต้องอยู่ด้านนอกกรอบด้วยครับ คนรับอะครับ เรียกไม่มา
ถ้าเกิน2 ทุ่มขึ้นไปมา
อ๋อยัง ก็เลยเลือกที่เลือก2 ทุ่มด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปอนมันไม่ได้ด้วย
ฮะ ใครนะ
ไอปอน ไปเขาใหญ่มา
อ๋อต้องเลือกเอาใช่ไหม ถ้ามียักก็ไม่มีปอนไม่มีปอนก็ไม่มียัก
เอาจังหวะนี้ โอ้ดูครับไปเอาชันแหลบอีกทีแล้วดูจังหวะนี้เราจะโอ้ไปคล้องบอลกลับมาได้ แหมจังหวะสองเก็บได้ครับ เจ ไม่ฟ้าว่าจังหวะนี้ดูว่าจังหวะสองเจ เปิดทะลุช่องมาโจบ สะกิดให้เพื่อนลูกนี้ก็ยังลึกเกินไปครับสำหรับประดู ครึ่งเวลาหลังนี่เปลี่ยนเอาทางด้านปั๊บมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ ให้ออกมาทางขวาโรเจอร์ ตั้งกันใหม่ครับซาโนโก แบมบ้า ข้ามฟากออกมาเนี่ยเล่นบอลจังหวะเดียวกันแม่นครับทางด้านสิงห์ขาว รับแล้วเล่นสั้นครับ แบมบ้า ดูครับแบมบ้านี่ก็คล่องครับ เปิดชันแลบแล้วจะโดนสวนกลับก็ประดูให้ไม่ถึงครับไปทิ้งออกมา โมงแล้วดูครับบอลหาไม่เจอครับแบมบ้า โรเจอร์แม่ตัดหน้ามาสวยครับซาโนโก ล็อกกลับมา แบมบ้าโอ้โหให้เบาๆแล้ว ดูจริงลูกนี้โอ้โหนี่ให้อย่างรู้ใจเลยครับ จังหวะแตะบางๆครับแล้วดูเกมสวนกลับโป่งทิ้งได้ อ้าวแล้วให้ไม่ดีตอนนี้โรเจอร์ เป็นแบมบ้าครับดูครับเลือกครับเลือกให้โรเจอร์ครับแล้วจะไปคืนแบมบ้าทีหนึ่งครับโอ้ดูครับเล่นกันต้องบอกว่า บางทีเนี่ยสิงห์ขาวเนี่ยจุดเด่นของพวกเขาเกมรุกก็จริงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไปเล่นกันหลายจังหวะแล้วไม่ได้จบครับ จะเอาแบบชัวร์เลยครับทางด้านสิงห์ขาว สกอร์นำอยู่เยอะก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าวันไหนที่พวกเขาสกอร์นำแค่ลูกสองลูกเนี่ยบางทีอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนได้เอาแล้วดูจังหวะนี้ ดูครับแบมบ้าไม่ยิงให้มาโรเจอร์เปิดอีกทีนึงแล้วยิงโอ้โหนี่ครับ ไอ้กะเอาชัวร์เลยแล้วเป็นอาบัสอีกแล้ววิ่งมาแปรลูกนี้อาบัสนี่ยังไม่มีชื่อใน scoreboard ครับโอ้ดูครับ จะทำจะเอาให้ได้เลยครับดูนี่รอจนอาบัสขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับสำหรับทางด้านสิงห์ขาว ข้ามฟากไปทางซ้ายนู่นเลยครับประดู แล้วเสียบอลอีกแล้วครับให้มาแบมบ้าตอกส้นลูกนี้ อาบัสให้แล้วไปครับซาโนโก้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ ขวางสนามไปโอ้แบมบ้ามงเช็ดแล้วดูโรเจอร์มาถึงด้วยตรงกลาง อาบัส ปั๊มกันจังหวะสอง ไม่แฮนด์ครับดูครับโรเจอร์ ซาโนโกชี้ไปสวยมากลูกนี้ นี่จะส่งอีกครับโอ้ดูครับแบมบ้า จังหวะนี้ถ้าพักแล้วไปยิงเองโอกาสเป็นประตูครับต้องบอกว่ามีสูงครับ แหมแล้วถึงก่อนครับโตกระดกแล้วลูกนี้เอ้าแล้วกระดกเข้าด้วยไม่ตรงกรอบโอ้โห นี่ตรงกรอบหายแน่นอนครับจังหวะนี้ไม่มีผู้รักษาประตูแล้วทางด้านสิงห์ขาวออกมาในจั่วลงเต็มๆครับ เล่นสั้นทันทีครับ ล็อกเราย้อนกลับไปตั้งทางขวาครับ เปิดยาแล้วอาบัสทางซ้ายลูกนี้ซาโนโก้ ดูครับมองเพื่อนข้างในอยู่ครับข้ามฟากเลยครับ อาบัส ลงเข้าในมาดูว่าผิวมาสอง ย้อนกลับมายังได้ครับแบมบ้า ให้ลงกลางมาโรเจอร์ไม่ยิงเองครับ จังหวะสองยังได้อยู่แบมบ้า ให้ลูกนี้ 1-2 ถูกครับแม่ทำกันเร็วครับ 1-2 มาทางขวาทีนึงแบมบ้าจับแล้วเล่นยากครับจังหวะนี้จะโดนสวน ประตูทิ้งยาวโอ้โหทิ้งลูกนี้ไม่ดีเลยครับแม่แล้วดูครับจะสวนกลับขึ้นมาสิงห์ขาวเนี่ย โอ้สปีดบอลเร็วครับโอ้แล้วโดนกระแทกจากข้างหลังครับ ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมก่อนครับจังหวะนี้ บัมบ้าครับโดนกระแทกจากข้างหลังครับปั๊บครับมาจากด้านหลังแล้วก็ ผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้ให้เป็นลูกฟาวล์ครับดูครับนี่ครับ บัมบ้าเงยหน้าขึ้นมาพยายามจะบอกผู้ตัดสินครับ เตะคืนกลับไปให้ครับ แบบว่า โรเจอร์ ดูครับพลิกแล้วให้ลูกนี้ยังถึงครับแบบว่าดีลงมาโรเจอร์ ยิงไกลซะเลยครับแต่ว่าบอลสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับหลุดออกข้างไปครับ
ฮัลโหล เออ
เล่นสั้นทันทีครับประดู
ยัง
ขอข้ามออกมา
คู
ปั๊บ่
รองคู่ก่อนเราครึ่งหลังเหลือ10 นาที
ดูครับโอ้โหแข็งแรงจริงครับดูครับแบบว่าไปดื้อๆเลยแล้วจังหวะสะกิดนี่ไม่ล้มด้วยครับ โอ้โหแล้วแทงเน่งๆจับแล้ว ลูกนี้โอ้ยล็อกเข้ามุมแคบครับจังหวะสุดท้าย
มาเนี่ยมาดิไม่มี เออ
น่าจะตกกลับมาให้ทางด้านแบมบ้าโอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี่มุมไม่มีแล้วเราเปลี่ยน2เลยครับทางด้านประดู่ครับ
โอ้ยสาย เออเดี๋ยวไว้คุย
เจอกับทางด้านสิงห์ขาวตอนนี้ต้อง rotation ตัวผู้เล่นครับเอาสดๆลงมาบ้างครับ
เออ
ย้อนกลับมา โรเจอร์โอ้โหนี่หลบดื้อๆเลยครับมาเปิดไม่ผ่านปั๊บแต่ทิ้ง สองคนวิ่งเข้าไปแล้วดูครับมงได้จังหวะสองโอ้โหดูว่าสิงห์ขาวเก็บได้แล้วครับโรเจอร์ อาวัต ซาโนโก โอ้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โรเจอร์ อาบัส แบบบ้า ดูครับไปดื้อๆแล้วโอ้โหแล้วเปิดข้ามมาสวยด้วยแต่ว่าจังหวะนี้ซาโนโก้ จับบอลห่างตัวแล้วโดนสวนครับ พลิกมาสองแล้วยิงเอ้าโอ้โหเรียบร้อยครับ นี่ครับจังหวะนี้ดูครับลอดขามาครับ จังหวะลอดขากองหลังแล้วไล่ตีไข่แตกมาเป็น1-3ครับโอ้โหดูสิงห์ขาวจังหวะเติมเกมลุกแล้วลงกันไม่ทันครับ โดนสวนกลับมานี่เสร็จเลยครับครับตีไข่แตกมาเป็น1-3ครับ ซาโนโก้ไปเองครับตรงกลางแล้วจะให้โรเจอร์ลูกนี้ดูครับสองคนไม่ได้ครับดักกลับมาได้ครับประดู ล็อกไปสวยครับ ให้ 1-2 ออกไปทางซ้ายลูกนี้โอ้ถึงก่อนครับอาบัสแล้วจิ้มที่บอลครับ แล้วเป็นอาบัสได้ดูแล้วจังหวะนี้ไปเสียทุ่มให้ประดูครับ โจช้าไปนิดหนึ่งแล้วเจอบังลูกนี้โอ้โหออกหลังไปครับเป็นโกคิกขึ้นมาครับ เป็นสั้นซาโนโก้โอ้โหดูครับจังหวะนี้ ซาโนโก้ให้ทางขวามาแล้วแต่งแล้วยาวไปนิดนึงเสียจังหวะดูครับเจอสวนกลับมาดู พลิกลูกนี้สวยมากแล้วยิงมาปัดได้แล้วรับเข้าซองครับ เล่นสั้นๆครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าข้างสนามครับสิงห์ขาว จะเอาทางด้านวุฒิลงมาครับสำหรับสิงห์ขาว เปิดอีกทีนึงก็ลึกเกินไปครับ เป็นตั้งเตะเล่นสั้นๆครับ ให้มาวุฒจับบอลยาวไปนิดนึง ดูครับ ย้อนกลับมา ให้น้ำหนักไม่ได้ตอนนี้เบาไปนิดนึง โจพลิกมาได้แล้วฟางแปดเหลี่ยมได้เปรียบครับปาว่าไปเข้าด้านหลังครับโรเจอร์ เล่นเร็วไม่ได้ครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ ข้ามแดนมาแล้วครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ แดนตัวเองเล่นเร็วได้ทันทีครับ นี่ครับแม่แบมบ้านี่จะเอาใบเหลืองเลยครับดูครับผู้ตัดสินบอกเตือนอีกครั้งเดียวครับถ้าเล่นอีกนี่โดนใบเหลืองแน่นอนครับ ประตูนี่แม่บางทีดู ยังไม่เข้าใจนะจังหวะข้ามแดนมาแล้วครับ ปั๊บ ยิงแล้วโอ้โหจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ เตะมุมทางขวาครับเปิดยัดมาแล้วตู้หูกระโดดเหวี่ยงไปลูกนี้ไม่โดนครับปั๊บหนุนโอ้โห ออกข้างไปก่อนแล้วครับ เป็นสั้นๆครับ ดีมาบุตร โอ้ฟาวชัดเจนครับข้างหลังครับ ลูกนี้ ฟรีคิกครับระยะก็ถือว่าค่อนข้างจะไกลทีเดียวครับสำหรับสิงห์ขาว เป็นสั้นครับแบมบ้าซาโนโก้แบมบ้าอีกครั้งหนึ่ง เข้าซ้ายไม่ยิงครับให้ตรงกลางมาซาโนโก้ บุตไปเองก็บุตยิงลูกนี้ชันแลบ อ้าวแล้วถึงก่อนครับอาบัสให้มาสวยโรเจอร์แบมบ้า บุตร ยิงลูกนี้เสาแรกไปบล็อกจะไปต่อ ให้มาดูครับโอ้โหแล้วทำชิ่งไปสวยแต่ว่าดูจังหวะสุดท้ายผู้ต่อสู้ออกมาเอ้าเตะไม่โดนโอ้ติดบล็อกครับจังหวะสอง วุฒถึงก่อนแล้ว จะสวนครับดูครับ3-3เหมือนกันยังไงครับแต่ว่าแม่จังหวะแรกไม่ค่อยดีครับดูว่าจังหวะสองโอ้โห ฝืนอยู่ แล้วเสียบอลครับ แฮนด์บอลครับลูกนี้ จะได้ตั้งเตะเข้าไปครับกำแพงมีหรือเปล่าครับทางด้านสิงห์ขาว โอ้ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแบบว่า แต่แค่ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับแล้วเล่นเร็วทันทีมาดูว่าจะวิ่งแซงเจอกับพุทธลูกนี้แก่ทิ้งออกข้างไปเลยครับ เรื่องความเร็วนี่ไม่เป็นรองทางด้านเจครับ ได้เป็นแค่ลูกทุ่มทางด้านขวาครับสำหรับประดู เหลือประมาณ3 นาทีเศษยังนำอยู่3-1ครับสิงห์ขาว เตะทิ้งออกมาข้างหน้าครับดูครับแบมบ้าสปีดแล้วครับตอนนี้ ย้อนมาแล้วโอ้โหไปเตะออกหลังเองครับ เอาให้ไม่ดีครับซาโนโก้ ดักกลับมาได้ครับมาดูปั๊บปล่อยเพื่อนขยับกันหน่อยครับปั๊บให้ทางขวาครับใส่ ให้มา โจ แหมลูกนี้ทำหลุดออกข้างไปเองครับ โอ้โหแล้วทุ่มเร็วมา 3-4 คนครับดูว่าสิงห์ขาวให้ทางซ้ายมาซาโนโก้ชี้ไปเสาสองตรงคืนแล้ว เข้าซ้ายไม่ยิงจะไปดูให้โรเจอร์อีกทีหนึ่งปาดมาแล้วไม่ถึงครับโอ้โห นี่เล่นหลายจังหวะไปนิดหนึ่งครับ โอ้แล้วจิ้มที่บอลเนี่ยชัดเจนจังหวะนี้อาบาสชิปไปแล้วโอ้ไม่โดนครับ ซาโนโก้ยังจะฟ้องครับ ว่าโดนมือครับโอ้ดูครับ โอ้ดูครับแม่ผู้ตัดสินมาเตือนนะนั่นปั๊บครับจะเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ
โด โด เกินไปแล้ว จ้องจะเตะคนเลี้ยงอ่ะเหี้ย ก็โดนไง จะอยู่
นาทีสุดท้ายนะครับ โอ้โหแล้วเล่นอยู่ในแดนตัวเองเนี่ยต้องระวังครับแล้ว มาแบมบ้ายิงลูกนี้ติดทางด้านบัฟ แล้วยังได้ลูกนี้แบมบ้า ให้มาซานุโก้ล็อกเข้าใจแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ตรงกลางนี่ไม่มีใครเลยครับทะลวงมาแล้วก็ตัดสินใจยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ เหนื่อยจริงๆครับวันนี้มาดู งานหนักจริงๆครับเจอทางด้านสิงห์ขาวครับ แต่ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับเดี๋ยวเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ถือว่าเป็นธรรมเนียมเลยครับ ก่อนแล้วก็จบเกมครับ ผลออกมาจะเป็นยังไงเนี่ยคือเรื่องของสปิริตด้วยครับ ขอบคุณทั้งสองทีมครับทั้งสิงห์ขาวและการทางด้านประดู่ครับ